สวัสดีครับทุกคน สังเกตกันบ้างไหม ว่าอากาศมันร้อนขึ้นทุกปีเลยนะ พายุก็เยอะขึ้น ไฟป่าก็รุนแรง ฤดูกาลก็แปรปรวนไปหมด วันนี้เรามาดูกันว่าทำไมโลกของเราร้อนขึ้นและอะไรคือสี่สาเหตุหลักของภาวะโลกร้อนที่ส่งผลกระทบต่อพวกเราทุกคน ข้อแรกเลยก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมของมนุษย์ การเผาไม้เชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างเช่นน้ำมันถ่านหิน และก๊าซธรรมชาติเพื่อผลิตพลังงานปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์ มีเทนและไนตรัสออกไซด์ออกมา ก๊าซพวกนี้จะกักเก็บความร้อนไว้ในชั้นบรรยากาศ เราปล่อยมาก โลกก็ยิ่งร้อน ซึ่งนำไปสู่ภาวะโลกร้อน ข้อ สอง การตัดไม้ทำลายป่าต้นไม้ ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ แต่เรากำลังตัดต้นไม้เป็นล้านเอเคอร์ทุกปี เพื่อทำการเกษตรขยายเมืองและอุตสาหกรรมต่างๆ ถ้าไม่มีต้นไม้คาร์บอนไดออกไซด์ก็จะสะสมอยู่ในชั้นบรรยากาศทำให้โลกร้อนเร็วขึ้น ข้อ สาม การทำปศุสัตว์และการเกษตรรู้ไหม ว่าปศุสัตว์โดยเฉพาะวัวและสัตว์เคี้ยวเอื้องอื่นอินยิงปล่อยมีเทนซึ่งที่เป็นก๊าซเรือนกระจกที่มีอานุภาพมากกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ถึงยัสมหันเท่า นอกจากนี้การเผาพื้นที่ทางการเกษตรยังปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมากทำให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้น ข้อ สี่ การใช้พลังงานที่ไม่ยั่งยืน เรายังคงพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างมาก ซึ่งปล่อยก๊าซเรือนกระจกจำนวนมหาศาล แต่ตอนนี้พลังงานสะอาด เช่นพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมกำลังเป็นทางเลือกที่ดีกว่า การเปลี่ยนไปใช้พลังงานสะอาด สามารถลดการปล่อยก๊าซและชะลอภาวะโลกร้อนได้ แล้วเราจะช่วยชะลอภาวะโลกร้อนได้อย่างไร ใช้พลังงานสะอาดแทนน้ำมันและถ่านหิน ลดขยะพลาสติกและรีไซเคิล ลดการบริโภคเนื้อสัตว์ ใช้ระบบขนส่งสาธารณะหรือขับรถยนต์ไฟฟ้า พวกเราทุกคนสามารถสร้างความแตกต่างได้ สรุปก็คือ ภาวะโลกร้อนเป็นความท้าทายที่เราต้องร่วมมือกันแก้ไข ถ้าอยากให้โลกน่าอยู่สำหรับคนรุ่นต่อไป เริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันนี้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกด้วยว่าคิดว่ามาตรการไหนสำคัญที่สุด เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าแล้ว แล้วมาช่วยกันดูแลโลกของเรานะครับ